Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ชาวโลกกัน เมื่อชาวโลกร้องว้าวตะลึงกับความงามของสาวประเภท2ในประเทศไทย เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้สวยออร่าพุ่งยิ่งกว่าผู้หญิงแท้จนแทบจะแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว และทำไมจึงมีผู้หญิงข้ามเพศจำนวนมากในประเทศไทย โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ชาวต่างชาติและชาวไทยกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าประเทศไทยเปิดกว้างและยอมรับคนแปลงเพศได้ขนาดนี้ มันช่างเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านที่2ก็ได้มากล่าวว่า ประเทศไทยถือว่าเป็นดินแดนแห่งความอิสระ พวกเขามีอิสระในทุกสิ่งแม้กระทั่งการเลือกใช้ชีวิต คุณสามารถเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการได้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ยอมรับและมีการพัฒนาที่สุดในโลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันว่าดีนะ พวกเขาอยู่แบบไม่ต้องหลบซ่อนเหมือนอย่างในสหรัฐ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ากรุงเทพขึ้นชื่อเรื่องสาวประเภท2ในขณะที่พวกคุณไม่สังเกตเห็นพวกเขา พวกเขามีอยู่ทุกที่ที่คุณไป โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวจะพบเห็นได้ง่าย รวมถึงการแสดงคาบาเล่โชว์ที่แสดงโดยสาวประเภท2ถึงจะมองว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดา ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 67 ล้านคนจำนวนสาวประเภท2ในประเทศไทยโดยรวมก็ 1.3 ล้านคน สำหรับฉันแล้วดูเหมือนว่าจะมาก สาวประเภท2ส่วนใหญ่มีอยู่ในกรุงเทพเมืองท่องเที่ยวและเมืองใหญ่อื่นๆในประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันใช้ชีวิตและอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า 6 ปี มีสาวประเภท2มากมายทั่วประเทศไทย และฉันก็พอรู้จักและเห็นพวกเขาทั่วประเทศไทยเช่นกัน โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงขนาดของเมือง มีสาวประเภท2หลายคนออกไปทำงานในเมืองหรือแหล่งท่องเที่ยว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้ออกไปทำงาน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันไม่ใช่ว่าเรายอมรับมันมากขึ้น แต่เราไม่เคยต่อต้านมันอย่างชัดเจน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าทุกประเทศมีความหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับทุกคน สำหรับฉันแล้วประเทศไทยเป็นบ้านของผู้คนท้องถิ่นที่เป็นมิตรและอาหารที่น่าตื่นตาตื่นใจ คุณจะเห็นรถเข็นขายอาหารข้างทางมากกว่าที่คุณเห็นสาวประเภท2ตามท้องถนนส่วนใหญ่ คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นของคนไทยก็ได้มากล่าวว่าฉันเป็นคนไทยและชีวิตของฉันถูกล้อมรอบไปด้วยคนข้ามเพศตั้งแต่ยังเป็นเด็ก คุณรู้ไหมคนเหล่านี้เกิดมาเพื่อเป็นคนพิเศษ พวกเขาฉลาดมั่นใจตลกเป็นกันเอง เอาใจใส่และน่ารัก คนข้ามเพศที่ฉันพบในชีวิตทุกคนช่างยอดเยี่ยมจริงๆ และพวกเขาก็ยังเป็นที่รักสำหรับทุกคนในหลายๆคน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าในประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยากเป็นอะไร คุณสามารถเป็นได้ตามที่ใจต้องการ เพราะที่นี่ทุกคนให้เกียรติคุณไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตาม คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าสำหรับฉันแล้วฉันว่ามันไม่ยุติธรรมเลยที่ประเทศไทยมักจะถูกมองว่าเป็นดินแดนแห่งการท่องเที่ยวทางเพศสำหรับชาวต่างชาติ แทนที่จะเป็นสถานที่ที่เราจะได้พบกับคนที่มีอัธยาศัยดี อาหารที่อร่อยวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าอย่างแท้จริง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันรู้สึกประหลาดใจและเกรงใจ ที่ประเทศไทยเป็นประเทศในเอเชียที่ก้าวหน้า ภูมิใจในตัวเพื่อนบ้านเอเชียมากๆ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาเหล่านี้เมื่อแปลงเพศทำทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว ก็จะออกมาสวยยิ่งกว่าผู้หญิงไทยบางคนซะอีก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นของคนไทยก็ได้มากล่าวว่าฉันเป็นกระเทยในประเทศไทย เรามีสิทธิและเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน เรามีการศึกษาความรู้ความสามารถ ทุกวันนี้สังคมไทยเปิดรับสาวประเภท2มากขึ้น แต่ก็ยังมีคนไทยจำนวนมากที่ไม่เข้าใจและไม่ชอบเรา พวกเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบเรา แต่พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะดูถูกหรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อเรา เพราะเรามีสิทธิเท่าเทียมกันกับพวกเขา คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเป็นการดีที่ได้เห็นประเทศที่ยอมรับ เช่นเดียวกับผู้หญิงที่ให้สัมภาษณ์ว่า คุณไม่สามารถหยุดพวกเขาจากการเป็นคนข้ามเพศได้ ดังนั้นฉันคิดว่าพวกเขาแค่ยอมรับพวกเขาในแบบที่พวกเขาเป็นตามที่ควรจะเป็น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบเสมอที่คนไทยดูเหมือนจะเปิดกว้างและตัดสินน้อยลง ฉันชอบที่พวกเขาอธิบายผู้หญิงข้ามเพศว่าน่ารักและสวย ฟังแล้วมันอบอุ่นหัวใจที่ได้เห็น คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าดีจัง ฉันเห็นว่าคนไทยมีความอดทนต่อคนข้ามเพศ มุมมองของพวกเขาเป็นกลางไม่เลือกปฏิบัติและยอมรับ ซึ่งไม่ธรรมดาในหลายประเทศในเอเชีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าหนึ่งในหลาย ๆ เหตุผลที่ฉันรักประเทศไทยและคนไทย เป็นเพราะความยินดีและยอมรับของพวกเขาที่มีต่อทุกคน แม้จะมีเรื่องเพศของพวกเขา เพศเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผู้คนไม่ได้รู้สึกแตกต่างหรือรู้สึกว่าพิเศษ หรือไม่เหมือนใครเลยแม้แต่น้อย เป็นเพียงพวกเขาเท่านั้นและทุกคนก็ยอมรับแบบเดียวกัน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ฉันชอบไปในช่วงวันหยุด ห้างสรรพสินค้าและอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งเสื้อผ้าตามเทรนด์ราคาจับต้องได้ คนที่นั่นก็ใจดีและสุภาพด้วย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเราปฏิบัติต่อทุกคนในฐานะมนุษย์เช่นกัน และเคารพในสิ่งที่พวกเขาเป็น เพศไม่สำคัญตราบใดที่คุณเป็นคนดีทั้งหมดล้วนมีค่า และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากที่คนไทยสามารถอยู่ร่วมกันกับคนข้ามเพศได้ แม้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ยอมรับอย่างเต็มที่ก็ตาม ฉันรู้สึกสดชื่นที่ได้เห็นสิ่งนี้ เนื่องจากฉันมาจากประเทศที่ทุกคนมุ่งร้ายที่จะยัดเยียดความเชื่อและความคิดเห็นของตนเองให้จมอยู่ในคอของคนอื่น และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่เราได้หยิบยกนำมาแปลเพื่อให้ทุกคนได้ฟังกัน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ